ไปเฮ็ดงานมาได้สามร้อยเราไปซื้อตุ๊กตาให้อุ๋งอิ๋งสองร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง
เหลือเงินสิบบาท
ครับเราเราบอกว่าเราคือบ่ได้เข้าไปเบิ่งในงานดอก เพราะว่าเราซื้อตุ๊ก
เสียบ้างเลยค่ะ
เราซื้อตุ๊กตาหมดแล้ว
โอ้สุดยอดเลยค่ะไอ้
กอดกอดพ่อเลยลูกกอดพ่อ
สุดยอดค่ะสุดยอด พ่อให้พี่น้อง หลายก็สิให้เนาะ
มือศักดิ์สิทธิ์มือเทวดาโอ้ยเนาะ มาหอโดนเลย
ติดตามมาโดนแล้ว
พี่นนท์ไปเจอที่ไหน
ข้างสังกะสีเลย ผมได้ยินคำแรก
ขึ้นให้น้องไหนบ่ ผมผมไม่ได้หวังไม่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 ก็คือน้ำใจน้ำใจที่จะ
รับไปหน่อยพี่ป๊อป
น้ำใจค่ะพ่อ
ให้
ข้อยลดให้นำพี่น้องครับ บ่แม่นเบิ่งเทื่อแรกเดะครับคลิปนี้ ผมเบิ่งหลายรอบแล้วครับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เพราะอิหยังว่าติผมถึงได้เอาคลิปนี้พี่น้องครับคลิปเก่า เท้าความ เก่าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เพราะ อุ๋งอิ๋งโพสต์มื้อนี้ครับ ก็เลยอยาก ได้เอาภาพเก่าๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การตอบรับ ในช่องของคนมักหมอลำบ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าในอดีตตั้งแต่อีหล่า เข้ามาแรกๆเนาะ เพิ่นได้ไปออนทัวร์มีพ่อคนหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นตั้งใจเอาตุ๊กตามาให้อุ๋งอิ๋ง ถึงหลังเวทีเฮ็ดงานได้สามร้อย ซื้อตุ๊กตาเบิดแล้วสองร้อยเก้าสิบนะครับ เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้อยากได้เงินอิหยังเพียงแค่อยาก เอาตุ๊กตา มาให้อีหล่าเท่านั้นครับ แต่ สิ่งที่เห็นคือ คนนู้นคนนี้ให้การสนับสนุนเพิ่นอยากให้เพิ่นได้เข้าไปเห็นผลงานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ผมได้กล่าวมาทั้งเบิดนี่คือ อยากให้รู้ว่าตุ๊กตาหนึ่งตัว มันสำคัญกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งขนาดไหน เป็นหยังอีหล่าคือแคร์ความรู้สึกของพ่อพ่อแม่แม่ นะครับ การที่อุ๋งอิ๋งเพิ่นสิเอาตุ๊กตาไปบริจาคหรือสิประมูลมันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นโดยตรงอยู่แล้ว พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เต็มใจให้ กับอุ๋งอิ๋งแล้วให้เพิ่นไปแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ แต่อุ๋งอิ๋งบ่แม่น อุ๋งอิ๋งคือแค่ความรู้สึกของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เห็นมูลค่าทางจิตใจที่เพิ่นมีให้นะครับ อุ๋งอิ๋งต้องมาขออนุญาตก่อนว่าสิเอาตุ๊กตานี่ไปเฮ็ดอิหยังนะครับ ซึ่งครั้งนี้บ่แม่นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่เห็นอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ขออนุญาต เอฟ ซี ขออนุญาตพ่อๆแม่ๆนำตุ๊กตาไปให้น้องๆนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีครั้งหนึ่งแล้วเนาะที่อุ๋งอิ๋งได้นำตุ๊กตาไปบริจาคให้เด็กๆนะครับ ณ ตอนนั้นนี่คือครั้งที่ครั้งที่สองนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งได้ออกมาขอพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ตุ๊กตาแต่ละตัวเงินแต่ละบาท เป็นหยาดเหงื่อแรงกาย ที่พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี หามา อุ๋งอิ๋งเห็นค่าตรงนี้ อุ๋งอิ๋งก็เลยต้องมาขอครับ ซึ่งคลิปดังกล่าวที่ผมนำเสนอมาแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ท้ายคลิปให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเบิ่งไปผมน้ำตาไหลพี่น้อง อดบ่ได้ครับ ซึ่งผมก็เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ กับคลิปนี้ และมื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยากให้เบิ่งนะครับ พอได้มาเห็นโพสต์ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่เพิ่นโพสต์ไว้ว่าขออนุญาตพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นำตุ๊กตาไปประมูล เพื่อที่จะนำเงินรายได้จากการประมูลนี้นะครับ ให้กับมูลนิธิคนยากไร้และคนด้อยโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นกุศลของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญกับอีหล่านะครับ บุญกุศลในครั้งนี้ของการทำบุญในครั้งนี้ของพ่อๆแม่ๆนะครับ ของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่มีให้กับอีหล่าและอีหล่ามีต่อน้องๆส่งผลกับอีหล่าตลอดไปมีกินมีใช้ตลอดไปอย่าอดอย่าอยากเนาะพี่น้องเนาะได้มาให้ไปเท่าใดให้กลับคืนมาสิบเท่าพันเท่านะครับพี่น้องครับ เอ้าผมบ่เว้าอีหยังหลายแล้วครับก่อนสิไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์นะครับ ผมได้นำคลิปของเสี่ยนนท์มานะครับ ขออนุญาตนำมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงบรรยากาศความเก่าความหลังคลิปนี้นะครับผมครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งครับ
ซื้อซื้อตุ๊กตา
กูอดให้น้ำเราไม่ได้
ค่าแรงหาได้สามร้อย
มาเอาอีกมาลูก
พอเรา พอแล้วให้อ้าย
ไอเลย
แม่นผมไปเห็นเราอยู่สังข้างสังกะสีเมื่อกี้นี่
มาโดนแล้ว
ครับ
เสียไปเห็นอยู่ไสก็จ้ะ
ผมเห็นอยู่ข้างสังกะสีเมื่อกี้เห็นพ่อเรายืนอุ้มตุ๊กตาอยู่
แต่ว่าผม ผมเบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดก็เป็น เอฟ ซี พอยงหยุดอยู่
เป็นพ่อเรายืนอุ้มตุ๊กตา
เห็นเห็นว่าเพิ่นติดติดอยู่ ผมก็เบิ่งไลฟ์สดพอยงหยุดอยู่
ครับ
พ่อเราให้พี่น้องไปซื้อตุ๊กตามาให้อีหลา
เป็นยังเป็นแล้วพ่อให้ผมฟังว่า มื้อนี้เราไปเฮ็ดงานมาได้สามร้อย เราไปซื้อตุ๊กตาให้อุ๋งอิ๋งสองร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง
เหลือเงินสิบบาท
ครับเราเราบอกว่าเราคือบ่ได้เข้าไปเบิ่งในงานดอก เพราะว่าเราซื้อตุ๊ก
เสียบ้างไหนคะ
เราซื้อตุ๊กตาหมดแล้ว
เสียว่าจังไหนคะ
โอ้ย
ไม่น้ำตาทีไร เออเสียสิออกเลือด
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่
บ่เป็นหยังนะครับ
พ่ออยากเข้าไปเบิ่งบ่ผมถามอีหลี
บ่ให้ตุ๊กตาแล้วผมก็เมื่อก็ได้
โอ้ให้ตุ๊กตาแล้วก็เมื่อ
พ่อบ่ถาเบิ่งฮอดโชว์บ่ค่ะ
โอ้ทางทางทางนี้เบิ่งก็ได้
เบิ่งฮอดโชว์เนาะ หาเบิ่งฮอดโชว์เนาะค่ะเนาะ
พ่ออยู่ไสอยู่
โอ้มาเฮ็ดงานอยู่นี่โดนแล้ว
ครับ
มามารอบแรกพี่กายพี่ก้อนเนี่ยเพิ่นสิหันหน้าเวทีไปทางพุ่นก็เข้าบ่ได้คือเก่า
ครับ
มาปีนี้เพิ่นหันหน้าเวทีไปทางพี่
พ่อคนใส
ศรีสะเกษอำเภอโนนคูน
อยู่นนคูน
อืมนนคูนที่เฮาไปเล่นบางกอนสิมา
ติดตามโดนแล้วแม่นพอยังหยุดก็ติดตามโดนคือกัน
ครับ
เอ้านี่พ่อได้ค่าเขาละบาทนี่เอ้าค่ะโอ้โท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 สุดยอดค่ะพี่น้อง
เอาเลยครับเอาเลย คนที่เกียรติน้ำเงินครับ เอาเลยครับ
สุดยอดค่ะ
แล้วพ่อเดินมาที่กว้างๆเลยมาเดินมา
รับไป
เนี่ย
มา
หาลูกหลานกว้างๆเลย
อีหลาใช่เป็นหยังให้อีหลาซะ
ครับครับ บอบอเอาไว้พออ่ะเก็บไว้เก็บไว้ ครับขอบคุณครับ
อืมสุดยอดเลยค่ะไอ้
กอดกอดพ่อเลยลูกกอดพ่อ
สุดยอดค่ะสุดยอด พ่อให้พี่น้อง
สาธุ
หลายก็สิให้เนาะ
มือศักดิ์สิทธิ์มือเทวดาโอ้ยเนาะ มาหอโดนแล้ว
ติดตามมาโดนแล้ว
พี่นนท์ไปเจอที่ไหน
ข้างสังกะสีเลย ผมได้ยินคำแรก
ให้ขึ้นให้น้องได้บ่ผมผมบ่ได้
อืม
รับไป
หวังเอา
ไม่ไม่ไม่
หน่อยพี่ปอ
แบบนี้
ไม่ก็คือน้ำใจน้ำใจที่แกให้
น้ำใจค่ะพ่อน้ำใจ
โอ้ยข่อยกระได
ให้น้ำทุกคนล่ะค่ะพี่น้อง
บ่ไหวอีหลีคันเจอเคสแบบนี้
อืม ผมมาทางเว้นแล้วผมมาถ่า
โอ้มาถาตะเวนแล้วค่ะ
แต่ว่าทักทักไลน์มาหาแม่หน่อยอยู่แม่หน่อยแม่หน่อยบ่ตอบไลน์มื้อนี้ฝนตกแห้งเด้อผมว่า
ครับ พ่อซื้อพ่อหยังเกาะ
พออุดม
เปิดนายเบิ้งในพอเปิดนายเบิ้งนะ
พ่ออุดมเนาะ
พออุดมครับ
พอเห็นงานนี่อย่างอ่ะ
ขับรถบรรทุก สายบรรทุกที่เชียร์ อุ๋งอิ๋ง สายบรรทุกอยู่ร้านผมมีอยู่ยี่สิบสองคันเบิ่งเบิ่งอุ๋งอิ๋งเบิดแรงงานเบิดมือเบิดคืน
ครับ
สุดยอด
ก็ได้เบิ่งอันนี้บ่ได้ตั๋ว
สุดยอดค่ะพี่น้อง
บ่ได้ตั๋วติดตามเบิดทุกคนเด้อครับเด้อ
แล้วก็ไปยืนคือคือเนี่ยอยู่มุมสังกะสีผลอยู่มุมทั้งนอกนี่ไหม
บ่กล้าเข้ามาผมเบิ่งไลฟ์สดพอยังสดอยู่
กอดตุ๊กตาอยู่เอาพ่อไปยังเอามาเอามาซื้อไผ่ติซื้อไผ่คืออีลี่กระดอกกระเดียแท้
เออ
พ่อไปเรียนงานได้สามร้อยพ่อไปซื้อตุ๊กตาสองร้อยเก้าสิบ
ได้งานได้เที่ยวเดียวนึงครับมัน
ไปงานได้เที่ยวเดียว พ่อมาจากโมงก่อนพ่อคือว่าพ่อมาโดนแล้วค่ะ
เอาน้ำลูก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 
มันบ่ได้หวังซื่อนะครับ ผมหวังเพียงแต่ว่า
บัว บัวบัวนี่คือสินน้ำใจนั่นอยู่
ลูกเอาให้ไปซื้อตั๋ว เข้าไปเบิ้งในงาน เข้าไปเบิ้งผลงานลูก
อืมแม่นค่ะพ่อ
อ่าเถาจะถือตังค์มาจากบัตรเอามาสนับสนุนพ่อแล้วน้ำ
พ่อว่าพ่อสิกลับเนาะค่ะพ่อบ่เข้า
อ่า ผู้จัดก็ให้เข้าฟรี นี่ผู้จัดก็ยืนอยู่ข้างหลังผมตอนนี้
โอ
เออ้นี่นี่นี่
ผู้จัดให้เขา
ครับ
ผู้จิตนี่นี่ผู้จัดเลย
ฟรีนำพ่อ นี่ผู้จัดมาแล้วค่ะ
ขอฟรีเลยครับพ่อ
ผู้จัด
ผู้จัด
ครับ
เลย
มาแล้ว
ขอบคุณครับขอฟรีเลยเดี๋ยวขอฟรี
สู้ๆนะครับเด้อโอ้ใช่
ได้เลย
ถูเด้อ
โอ้สุดยอดค่ะ ผู้จัดเฮาสุดยอดค่ะพี่น้องผู้จัดให้เข้าฟรีนะคะพ่อให้พ่อเขาฟรีให้พ่อเบิ่งอีหลาโชว์ก่อนเนาะ